สวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่มีจิตใจต่อสู้อันเข้มแข็งและที่เคารพรักยิ่งทุกทุกท่านครับวันนี้แต่แรกตั้งใจจะมาเล่ากระบวนการการต่อสู้ที่ยาวนานของเรานั้นนะฮะว่าเราต่อสู้มาได้เพราะอะไรแต่ เปลี่ยนเรื่องครับวันนี้ไม่เอาแล้วครับกะด่าสวออลูกเดียวครับขอเอาให้นะครับสวออที่ดีๆก็มีแต่ส่วนใหญ่มันพูดไม่ออกพูดไม่ออกมันเยอะคำหยาบคำชั่วคำเลวที่จะพูดถึง พฤติการของสอวในวันนี้มันมีมากมายครับพี่น้องเริ่มต้นสอวอนี้มีคนส,ส,ส่งลายมาว่าแปลว่าสวะครับพี่น้องสวะคือวัชพืชที่ลอยไปตามน้ำไร้ประโยชน์ขวางคลองปิดกั้นทางเดินทางน้ำครับพี่น้อง ตัวอะไรบ้างที่มันลอยไปตามน้ำอะไรบ้างที่เป็นก้อนๆที่พี่น้องไปนั่งเช้าๆแล้วลอยไปตามน้ำ <Yeah. S 2> นั่นแหละครับสวะสวะขยะอุจระอ่า uh. โอ้ <laughs> ผม เดินไปกับกำนันเมื่อตอนบ่ายสองโมงกว่าจากตึกสันติไมตรีทำเนียบประชาชนเราก็เดินไปท่ามกลางเสียงร้องต้อนรับของประชาชนทุกคนมีสีหน้ามีความหวังว่าวันนี้บ่ายนี้เย็นนี้เราน่าจะได้เห็นผู้แทนปวงชนชาวไทยที่ทำหน้าที่ เพื่อปวงชนชาวไทยคือสอวสมาชิกวุฒิสภาหลายคนนะฮะทันโทษเล่นพนันกันอบอกว่าสิบต่อหนึ่งหรือว่าอะไรนะเอาขี่มากองเดียวเนี่ยสวไม่มีทางทำอะไรได้ไม่มีทาง ทำอย่างที่ประชาชนคาดหวังได้วันนี้วันหวยออกเขาเล่นหวยสอบอครับพี่น้องเล่นหวยไอ้พวกสวะนี่แหละเขาบอกว่ามันพึ่งไม่ได้แน่นอนตั้งแต่บ่ายสามโมงแล้วครับออกมาส่วนใหญ่ว่าสอบอนั้นกำลัง ได้กินของว่างกินขนมพุงโตพุ่งลางมีข่าวซุบซิบร่ำารือมาตั้งแต่สิงคโปร์บอกว่าขณะนี้มีการเบริกเงินออกจากบัญชีประมาณ6ถึงเจ็0พันล้านบาทครับพี่น้องคำนวณง่ายๆมันซื้อสวะสัก70กอง กองแล้วเท่าไหร่ครับ1น0่งรล,ล้านครับ <S <S คือได้ไปคนละ1น0่งรล้านครับ <S <S 1> <S 1> ไม่ใช่ซื้อเพื่อโหวตวันนี้นะครับไม่ใช่เพื่อแต่ว่าถ้าเราฟังที่สอวอแถลงออกมาเขาจะต้องมีการเตรียมการในการเปิดสภาวิสามันแล้วก็จะไปโหวตเลือกนายกในวันเลือกนายกนั่นแหละ มันจะมีการโอนเงินเข้าบัญชีครับพี่น้องอันนี้ผมกล่าวหานะครับอันนี้ผมกล่าวหาความเป็นจริงเป็นอย่างไรนะั้นไม่ทราบมันกล่าวหาด้วยความโกรธความเจ็บใจความแค้นผมน้ำลายดีกว่ามันเหลือทนครับพี่น้อง มันได้ยินข่าวมาอย่างนี้มันยิ่งเสียใจเราเลือกตั้งสวไปทําไมเรามีสวไปทําไมมันมีประโยชน์อะไรครับพี่น้อง <S <S เดี๋ยวการประชุมที่กำนันอาจจะต้องถามความเห็นเครือข่ายต่างๆพวกเราเครือข่ายวิชาการผมคนหนึ่งละครับจะขอะเสนอไม่ให้มีวุฒธธิสภาครับพี่น้อง วุฒิสภายอย่างน,นี้อยู่ไปก็ไรประโยชน์อยู่ไปก็ไรแค่อยู่ไปก็ไม่มีความหมาย,ยไ,ปไ,ปไปเสียให้พ้นจากส้นดีนของเราครับพี่น้องดีนะวันนี้กำนัน ประกาศเมื่อตอนเย็นหลังจากได้ระบายอารมณ์ให้พวกเราส่วนหนึ่งแล้วบอกว่าขอให้สงวนส้นตีนของเรามารวมกันที่นี่ถ้าไม่สงวนไห้นะครับผมว่าพี่น้องเราบุกเข้าไปในสภาแล้วครับอโอ้อนึกว่าจะได้ด่าความระยำแค่ระบอบทักษิณ บัดนี้ระบอบทักษิณมันได้นําความระยำเข้าไปในรัฐสภาของเราแล้วครับพี่น้องขอให้จับตาดูให้ดีๆวุฒธธิสภานั้นมีขึ้นมาเป็นครั้งแรกในพศสองพัเขาไม่ได้เรียกว่าวุฒธธิสภาหรอกครับเขาเรียกว่าพืชทิสภาพอพานรอหรือ ตอเตาพฤเทแปลว่าคนแก่ครับพี่น้องที่จริงเขาให้เกียรติรัฐมนตรี2490นั24้นบอกว่ามีพฤธิสภาเพื่อที่จะเป็นพี่เลี้ยงเป็นผู้กลั่นกรองกฎหมายเป็นคนที่คอยให้คำแนะนำให้สอสอสภาผู้แทนรัษฎรนั้นทำงานให้รอบคอบเป็นการตรวจสอบกัน แต่ว่าประเทศไทยเราสวได้กลายเป็นสถานที่ต่ออายุของข้าราชการกเกษียณครับในยุคแรกๆคือขราชาการพอเกษียณออกจากสุริการปุ๊บเขาก็ให้เป็นวุฒิสภาเป็นรางวัลสำหรับใครที่ดมก้นเลียตูดรัฐบาลครับพี่น้องนี่ มันกําลังจะกลับเข้ามาวงจรเดิมแล้วมันกําลังจะกลับเข้ามาวงจรเดิมแล้วสังเกตปากสอวอตอนนี้ถ้าเพ่อเราไปดูใกล้ๆนะครับมีเส้นขนติดแย่ๆไปหมดไม่รู้ไปติดขนหรืออะไรมาหนวดหวดหนวดหนวดอย่าคิดอย่าคิดผมไม่ได้รามกผมไม่เคยหยาบคาย <laughs> นวดติดปากมั้งเออแต่ขนมันไม่ใช่สวเรามีมาแล้วหลายยุคหลายสมัยแต่ก่อนนั้นแต่งตั้งมาโดยตลอดเพิ่งจะมามีเลือกตั้งกันครั้งแรกก็2,543ตามรัฐธรรมนูญ2 5 4 0ก่อนหน้านั้น วุฒิสภาลายยุคลายสมัยอย่างที่ผมบอกว่าเป็นการให้รางวัลกับคนที่ประจบประแจงสอพอรัฐบาลเป็นการให้สิทธิพิเศษ,ษแก่คนที่เป็นริ้วล้อบริวารที่จริงการแต่งตั้งโดยสภาที่จากการเลือกตั้งก็มีหลายครั้ง <c oughs> ครั้งหนึ่งจำได้ไหมครับสมัยไอเตี้ยบัรหารสุพรรณบุรีมันตั้งแ <c oughs> ช่งตัดผม เป็นสอวอด้วยมันตั้งคนหิ้วกระเป๋าเป็นสอวอด้วยคนขับรถของนักการเมืองบางคนก็เป็นสอวอด้วยห่วยแตกทั้งนั้นเลยครับสอวอบางสมัยเป็นรางวัลให้กับทหารที่ร่วมปฏิวัติเป็นรางวัลให้กับทหารที่ มาช่วยในการลมลางรัฐบาลพล,ลเรือนแล้วรัฐบาลทหารที่ครองอำนาจต่อมาก็ตั้งทหารบางสมัยนั้นมีทหารเป็นสวถึง80%ครับพี่น้องที่จริงวันนี้ตั้งใจจะมาด่าทหารเลยแต่ไม่เอาละด่าสวลูกเดียวด่าสวลูกเดียวมีคำสั่งมาจากมวลมหาประชาชนให้ด่าสวลูกเดียว พี่น้องครับสมาชิกวุฒิสภาในระบบของไทยที่เราเลือกให้เป็นระบบสองสภานั้นนะครับก็เพื่อที่คอยตรวจสอบทวงดุลซึ่งกันและกันรัฐธรรมนูน40ก็เขียนออกมาชัดเจนแล้วเราก็สืบทอดไว้ในรัฐธรรมนูน2550สวปี43นะฮะมาสิ้นสุดแล้วเลือกใหม่ปี49 เราเห็นแล้วว่าคนที่เป็นสวต่อมานั้นล้วนแต่เป็นลูกหลานผัวเมียของสวชุดก่อนเขาเรียกสภาอะไรนะครับสภาหมอนข้างสภาผัวเมียสภาเก็กสภาโชู์เออไม่รู้จะด่าว่ายังไง แล้วเ,เราก็มาแก้ในรัฐมนูน50นะครับเพื่อที่จะป้องกันไม่ให้มีสวออแบบนั้นแต่ว่าเห็นได้ชัดเจนครับจากการเลือกตั้งสวอคอรั้งล่าสุดนั้นที่เราได้สวออเลือกตั้งเข้ามานะฮะ77คนนั้นพี่น้องว่ามีใช้ได้สักกี่คนครับถ้าเห็นปรากฏการณ์วันนี้ ใช้ไม่ได้ทั้งหมดไม่ว่าเลือกตั้งหรือแต่งตั้งแคพี่นองที่จริงเราคาดเดากันแล้วนะครับว่าเราคุยกันมาสองสามวันแล้วว่าเราจะรอคอยหวังพึ่งสมาชิกวุฒิสภาในการที่จะหานายกเสนอนายกทูนก้าถวายชื่อนายก ที่เป็นนายกของประชาชนนายกคนใหม่หรือนายกที่มีอำนาจเต็มเราคิดมาสามสี่วันแล้วครับพี่ดองเราให้โอกาสวันนี้นะครับว่าที่เราไปที่สภานะตั้งแต่วันที่เลือกประธานสภานั้นเราไปยื่นข้อเสนอท่านกำนันไปนั่งจับเข่าคุยแล้วไม่รู้จับอะไรอีกนะครับนั่งใกล้ชิดกันมาก แต่แนแเลยครับรับปากสั่งยิงสัญญาเป็นแม่นเหมาะพูดจากันไรพระพระเพริงรับปากกันอย่างดีแต่ออกมาอย่างนี้เขาถือว่าเป็นอะไรครับพวกหน้าไว้หลังหลอกครับพี่น้องน้ำบนใบบอนยังไม่กริ้งเท่านี้เลยครับ วันนี้ได้เห็นพวกคนบอลบอลแบบสอวอกลิ่งบนถนนบนรับตาฮอบวนมหาประชาชนดูมันทำกับพี่น้องเราพี่น้องเรานั่งมาสู้มานอนมาอยู่ที่นี่หลายที่หลายท่านเป็นเวลาเกือบสองร้อยวันคิดดูสิครับพี่น้องมันเห็นไหม ว่าเราลำบากตากตามทรมานทุกข์ร้อนแค่ไหนแล้วมันทำให้เราแค่นี้แหละครับพี่น้องผมเคยพูดอ้างคำของท่านตุลาการศาลรัฐธรรมนูญว่าเมื่อหมายถึงคนทั้งหลายเนี่ยครับข้าราชการผู้ใหญ่กล้าที่จะรับเงินเดือนของประชาชนจากภาษีของประชาชนก็ต้องกล้า